ครับคุณบอสวันนี้ก็เป็นฉายเดี่ยวฉายเดี่ยวอีกหนึ่งวันในการออกอีเวนต์เนาะ
สวัสดีครับ ครับผม
อ่ะเป็นไงบ้างเอ่ยครับกับ Burberry ครับ
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับผมที่ได้อ่าโอกาส
เออ
มาอีเวนต์นะครับต้องขอบคุณ Burberry ครับผมที่เชิญชวนผมมา
ครับ
วันนี้ได้เจอน้องพีน้องทีด้วยน่ารักมากๆครับ
เออ เออเป็นเป็นยังไงบ้างกับการออกงานอีเวนต์ในวันนี้ครับ
อ่าวันนี้ใช่ไหมครับผมก็โหวันนี้แฟนๆมาหากันเยอะมาก
เออ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันวันหยุดนะครับวันพ่อนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่สละเวลามีค่ามาหาพวกเรานะครับ
อ่ะ บูโน่บูโน่ก็คือยังแน่นเอียบอยู่เนาะ
ใช่ครับต้องขอบคุณทั้งชอตี้บอสแล้วก็โบโน่เลยครับผมที่มาหาในวันนี้นะครับทุกคนน่ารักมากๆเลยครับ
เอออย่างวันนี้เราก็เป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับยีนด้วยเราแบบชอบใส่หรืออะไรขนาดนี้เลย
ใช่ครับจริงๆคือผมอยากบอกว่าคือ
ยีน
ยีนส์เนี่ยสามารถใส่ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับผมแล้วก็ใส่ได้ทุกวันด้วย เพราะว่ายีนเนี่ยเป็นทั้งแบบไม่ว่าจะเวลาเราไปทำงานหรือว่าเวลาเราจะไปเที่ยวเนี่ยก็เข้าได้กับทุกชุดเลย
อ่ะ เอออย่างนี้ก็เป็นแบบรักโลกเป็นแบบสร้างใจมาจากธรรมชาติด้วย
ใช่ครับผมใช่ เพราะว่า Burberry เนี่ยก็เป็นเส้นใยจากธรรมชาติด้วยนะครับผมก็ดีต่อทั้งทั้งทั้งตัวเราแล้วก็ดีต่อทั้งสิ่งแวดล้อมด้วย
อ่ะล่าสุดซีรีส์เรื่องใหม่ของ
ครับ
เราได้บวงสรวงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรื่องนี้ไงบ้างเอ่ย
อ่าใช่ครับผม
มหาลัยคลั่ง
ก็ Survival ครับผมเพิ่งบวงสรวงไปเมื่อวานนี้นะครับผมก็อยากบอกว่าโหทุกอย่างเนี่ยตื่นเต้นมากวันนี้ผมก็ไปแอบไปทำอะไรกับโปรเจกต์นี้มาเหมือนกันต้องบอกกันเลยว่าเขาซอมบี้น่ากลัวมากครับจริงอันนี้เรื่องจริงเลยอุ๊ยแอบ
เออ เออ
spoil หรือเปล่า
บทบทของบอสที่เราจะได้เห็นมันจะเป็นประมาณไหนมันต้องหัว็
ครับผม ก บทของผมเนี่ยของผมเนี่ยก็จะเป็นนักศึกษาครับผมนักศึกษาอ่าคณะวิทยาศาสตร์นะครับปีสี่ก็ชื่อว่าภูนะตัวละครชื่อว่าภูครับผมก็จะเป็นคนที่ช่างสังเกตนะครับผมเป็นคนที่รอบคอบมีสติแล้วก็เป็นคนที่พึ่งพาได้อ่าใช่
อืม เรื่องนี้ยกทัพนักแสดงเนาะพี่เพียพี่ป๊อกโอ้รุ่นเดอะรุ่น
ใช่ครับพี่เวียพี่ป๊อกทั้งรุ่นอ่าเริ่มต้นของไทยมาเลยแล้วก็ร่วมกับพี่ซีนะครับพี่ซีนุนิวนะครับผมแล้วก็พี่เจนนิสแล้วก็อีกหลายๆท่านเลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นการรวมตัวที่ได้หลายๆคนที่มีคุณภาพแล้วก็ทั้งทีม
รุ่นนิว
production แล้วก็ทีมงานไม่ว่าจะเป็นในเนื้อเรื่องหรือตัวบทเนี่ยก็คุณภาพไม่แพ้กันครับผม
อันนี้เราจะได้อะไรจากรุ่นพี่หรือการไปร่วมงานแต่ละคนรุ่นใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ไหมบอสเราคิดว่า
จริงๆผม ผมก็ยังเป็นอ่าเอาจริงๆเป็นเป็นเด็กเพิ่งเด็กเด็กเด็กใหม่คนหนึ่งครับผมที่เพิ่งเข้าวงการได้ประมาณปีกว่าๆนะครับก็ถามว่าเราได้อะไรตรงนี้ไหมผมรู้สึกว่าได้หลายๆอย่างทั้งมุมมองอ่าประสบการณ์แล้วก็ทัศนคติต่างๆต่อการแสดงหรือการทำงานในวงการบันเทิงนะครับผมก็เราก็ยังต้องการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาฝีมือตัวเองต่อไป
เออ เออ อันนี้จะเริ่มเปิดกล้องก็คือลุยถ่ายเลยเนาะ
ครับผมใช่ครับผมก็เดี๋ยวอีกไม่อ่าภายในภายในใกล้ๆนี้เลยครับผมก็เปิดกล้องกันแล้วครับ
อ่าอย่างโปรเจกต์อื่นๆของบอสกับแบบที่ของเราโนอึลจะมีอะไรไหมในช่วงปลายปี
ในช่วงปลายปีใช่ไหมครับ
เขาดาวปีใหม่
จริงๆก็เราก็ยังมีอีเวนต์ด้วยกันอยู่นะครับ แล้วก็มีไป fan meeting ตามต่างประเทศครับผมก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้านี้เราก็จะไปไม่ใช่อาทิตย์หน้าสิอีกไม่กี่วันนี้
วันนี้
เราก็จะไป fan meeting กันที่ฮ่องกงแล้วบอสโนอึลครับผมใช
อันนี้พ่ ร้อมหรือตื่นเต้นอะไรขนาดไหนใกล้แล้วใกล้ไหมแบบไม่กี่วันแล้วที่ต้องบิน
ก็พร้อมครับผมเราก็ได้มีการเตรียมตัวทั้งในเรื่องของภาษาแล้วก็โชว์พิเศษไปให้แฟนๆที่ฮ่องกงด้วยครับ
คาดหวังอะไรไหมแฟนคลับอะไรที่นู่นจะแบบยังไงกับเราอะไร
อืมจริงๆคาดหวังไหมใช่ไหมครับผมก็ ก็ผมรู้สึกว่า คือเรารู้สึกว่าเราก็ต้องการที่จะไปมอบความสุขให้กับแฟนๆนะครับผมคือผมแบบบางทีเรามีงานอีเวนต์เนาะเพราะวันก่อนที่มีงานอ่าอีเวนต์ปิดที่พัทยาก็ได้ exclusive กับแฟนๆใช่ไหมครับก็เจอแฟนๆชาวอ่าต่างประเทศหลายๆคนนะครับผมก็มาหาเราก็เสียสละเวลามาหาเราอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเราอยากจะตอบแทนความรักเราอยากจะตอบแทนด้วยแบบความสุขที่เราสามารถมอบให้เขาได้
ปีหน้าก็จะมีแบบบินไปมีเที่ยวต่างประเทศอีก
ใช่ครับก็เดี๋ยวเร็วนี้ก็จะมีฮ่องกงเนาะอาทิตย์อาทิตย์นี้นะครับผมแล้วก็อาทิตย์หน้าผมมีไปปักกิ่งไป fansign อัลบั้มจีนที่ปักกิ่งด้วย แล้วก็ก่อนสิ้นปีก็มี Cambodia ที่เป็น Boss No In Fan Meeting ใช่
รับงานรัวๆอย่างนี้แบบว่าเก็บตังค์ทำอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
เก็บตังค์ทำอะไรไหมใช่ไหมครับอ่ะจริงๆคือผมรู้สึกว่าเอ่อทุกงานทุกอย่างที่เข้ามามันก็คือโอกาสเราก็ยังแบบยังอยากที่จะแบบ เขาเรียกว่าไงเราก็ไม่เลือกงานเราก็แบบรับได้ทุกงานอะไรเงี้ยครับอยากจะทำออกมาให้เต็มที่ที่สุดเพราะผมรู้สึกว่าในทุกวันของการเดินทางของเราอะครับมันคือ การเรียนรู้มันคือการพัฒนาตัวเองแล้วก็ ฝึกฝนให้ตัวเราเองเนี่ยเก่งขึ้นในเมื่อวานเก่งขึ้นกว่าในเมื่อวานครับ
มี plan จะซื้ออะไรให้เป็นของขวัญตัวเองหรืออะไรอย่างนี้ไหมบอส
ใช่ อะไรนะครับ
จะซื้อ
มีแผนซื้อของ
plan
ของขวัญหรืออะไรให้ตัวเองไหม
ขวัญอะไรให้ตัวเองไหม
จริงๆคือ ก็ plan ของผมใช่ไหมครับตอนนี้ก็เก็บเงินก่อนนะครับผมก็ในระยะยาว ก็จะเก็บเงินไว้ก่อนอยากจะอยากจะมีบ้านด้วยใช่อยากมีบ้านของตัวเองอยากอยู่กับครอบครัวครับผม
หรือล่าล่าสุดเพิ่งซื้อเพิ่งซื้อรถไปไหมเพิ่งถอยรถ
เพิ่งซื้อรถใหม
นะ
ใหม่มัน่รถใหม่ใช่ไหมบอส
ใช่ครับก็เป็นเหมือนกับเหมือนช่วงวันเกิดก็เลยแบบซื้อของขวัญให้ตัวเองไปครับก็เป็นรถยนต์คันใหม่ของ
ทำไมถึงเลือกรถคันนี้
จริงๆคือตอนแรกเราอยากจะออก เป็นรถรถตู้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าออกไปทำงานอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีที่ที่โทษขอโทษนะครับไม่มีที่จอดรถก็เลยแบบขอเป็นรถที่แบบว่ารถในฝันของเราก่อนว่าเราอยากได้ก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็ ทำงานในทุกๆวันเนาะเราก็อยากแบบ เอาเงินเราแบบมาซื้อความสุขบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าปีหนึ่งเราก็ไม่ได้ซื้ออะไรหลายอย่างให้ตัวเองมากนักอะไรเงี้ยครับ
มีรถใหม่เราได้ไปส่งเพื่อนรักหรือยัง
เพื่อนเพื่อนรักหรือยัง
เคยทั้งไปส่งเพื่อนรักแล้วก็เคยทั้งให้เพื่อนรักขับไปส่งด้วย
กลับไปส่ง
<laughs> ใช่
เอาแล้วเพื่อนรักจะกลับยังไงอ่ะให้เพื่อนรักขับไปส่ง
เออ เราก็มาส่งอีกเหรอเราส่งไปกันมาครับ
ก็ก็ไปด้วยกันเลยครับ <laughs> ใช
อ๋อ ก็คือได้นั่งเป็นแบบตุ๊กตาหน้ารถเรียบร้อยแล้ว
่ ใช่ครับนั่งไปด้วยกันเหมือนมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เหมือนเราทำงานกันเสร็จแล้วแล้วเราต้องไปซ้อมอ่า fan meeting กันต่ออะไรเงี้ยก็เหมือนวันนั้นผมแบบ เหนื่อยแล้วก็แบบเหมือนจะไม่สบายให้เขาขับแทนอะไรเงี้ยเขาก็แบบตกใจว่าเฮ้ยจะให้ขับจริงๆหรออะไรเงี้ยเพราะแบบเขาก็แบบเขาก็เกรงใจเราเขาก็กลัวว่าเฮ้ยจะเกิดอุบัติเหตุอะไรเปล่าแต่ว่าเราก็เราก็เชื่อใจเขา
โอเคไหมจ๊ะเขาขับให้เรานั่งแบบชิลๆสบายๆให้กี่คะแนนจ๊ะ
ใช่ ไอ้จริงๆนะผมหลับ
เอา
ผมหลับเลยเพราะว่าเราไว้ใจไงเราสบายใจอยู่แล้วที่เขาขับอะไรแบบนี้
อ๋อ
ใช่
อ่าโอเค
โอเคไหมโอเ
โอเค
ใช่ครับ
คขอบคุณครับ
ขอบ
อ่าอะไร
อ๋องานคู่เรื่องต่อไปเตรียมตัวถึงไหนแล้ว
อ๋องั้นพูดเรื่องต่อไป
ครับผม The Boy Next World นะครับผมก็จริงๆเนี่ยโปรเจกต์นี้เนี่ยก็เตรียมตัวแล้วในเรื่องของ character ต่างๆนะครับผมก็ตอนนี้ได้อ่านนิยายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็อยากจะบอกว่า ตัว pilot หรือตัว teaser เนี่ยก็ได้มีการถ่ายที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่ Official เนี่ยประกาศออกมาว่าจะปล่อยวันไหนเท่านั้นเองครับผม
เรื่องเรื่องนี้ character หรืออะไรมันเรื่องเรื่องมันจะเปลี่ยนอะไรแต่จากที่เราเคยเล่นไหมครับสำหรับ
จริงๆถามว่าเปลี่ยนไปไหมก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับผมจากพี่พายุที่เป็นคนที่แบบเป็นคนเท่ๆเนาะจากบรรยากาศรัก
บอส ครับ
บทพี่พายุก็เป็นคนเท่ๆเป็นคนแบบนิ่งๆคูลๆอะไรเงี้ย ต่างจากพี่พายุเลยครับพี่สรัตก็เป็นคนที่เย็นชานิ่งแล้วก็เขาก็จะแบบ ไม่คุยกับใครไม่พูดกันไม่แสดงอารมณ์กับใครเลยนอกจาก น้องผู้กันคนเดียวครับ
อ๋อ อ่ะ
อ่าสุดท้ายวันนี้คอหาเพื่อนรักยังคะ
พอหาเพื่อนรักหรือยังอะ
ก็คนละ
คืนนี้เขาไป เขาไปสนามฟุตบอลที่อ่ามิลานครับผมก็ยังไม่ได้คอหาเลยแต่ว่าว่าจะคอหาอยู่ครับ
โอ้เธอเธอรู้กันหมดหรือว่าไปไหนบอกกันหรือว่ารู้กันปกติอยู่แล้ว
ใช่ครับก็เอาจริงๆคือเหมือนรู้กันปกติอยู่แล้วครับผมก็ต่างคนก็ต่างมีเขาเรียกว่าไงพื้นที่เป็นของตัวเองเนาะเวลาเขาอยากทำอะไรเงี้ยเราก็เราก็เห็นเขาตลอดอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบทักมาเอ๊ะวันนี้เป็นไงบ้างอะไรเงี้ยครับผมว่า
เวลาไปไปไหน
เวลาตอนที่แบบว่าอากาศหนาวๆถึงถึงเออตอนเราไปถึงหรือว่าตอนเขาไปถึงอะไรเงี้ยเขาก็จะถามแล้วว่าเฮ้ย เป็นไงบ้างอากาศที่ไทยหนาวหรือยังหรือว่าเราก็ถามเขากลับว่าอิตาลีหนาวไหม เขาบอกว่าเอ้ยไม่หนาวหรอกเหมือนเชียงใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ